ตำส้มตำทั้งที่ต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ
ไทยชูรส
ตำส้มตำได้ดี ผู้คนจะอิ่มมีตำดีถ้าได้ดี
ไทยชูรส
ตำส้มตำถ้าตำไม่ดี ดีไม่ดีจะถูกตำ
ส้มตำ
คุณแม่ขาผู้น้อยหนีบมือ
ไทยชูรสอร่อยแบบไทย
อ่าสวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง ผงชูรส ผงชูรส ทำไมเราต้องตัดผงชูรสออก ทำไมเราถึงกินมันไม่ได้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารู้กันก่อนว่า ผงชูรส มันคือผงนัวที่มัน work มาก กินแล้วอร่อยทุกอย่าง แต่ประเด็นคือ ในผงชูรสมีโซเดียมครับ ในผงชูรสมันมีโซเดียม คราวนี้ นอกจากผงชูรสแล้วก็จะมีเกลือเนาะ มีเกลือ มีผงชูรส มีโซทำในผงชูรสกับเกลือมีโซเดียม คราวนี้ ถ้าเราจะลดน้ำหนัก ทำไมเราต้องตัด โซเดียมตัวนี้ออกไป นะครับ เพราะว่า ในโซเดียมเนี่ย ถ้าเรากินเกินปริมาณที่จำกัด ร่างกายคนปกติมันจะกินอยู่วันละประมาณ สองพันสามร้อย มิลลิกรัม ก็คือประมาณหนึ่งช้อนชา โซเดียมเนี่ย ไม่เกินจากนี้เลย เท่าที่เรากินได้นะ แต่จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเรากินเยอะกว่านี้เยอะเลย โซเดียมทำให้เราเป็นอะไรบ้าง ตัวบวมน้ำครับ ร่างกายต้องเก็บน้ำเพื่อมารักษาสมดุล ให้คิดสภาพง่ายๆว่าร่างกายเราคือบ่อน้ำ นะครับ แล้วคราวนี้ ให้คิดว่า ความเค็มอ่ะ หนึ่งช้อนชา ต่อน้ำหนึ่งลิตรอ่ะ ก็จะใส่ได้หนึ่งช้อนชา น้ำหนึ่งลิตรใส่ได้หนึ่งช้อนชา นึกภาพออกปะ แล้วคราวนี้ พอร่างกายอ่ะ มันได้รับความเค็มเกิน มันก็ต้องเอาน้ำเข้ามาเติม เพื่อมารักษาสมดุลให้ร่างกาย รักษาความสมดุลของโซเดียมกับน้ำในตัวนะ แล้วก็เลือด นะครับ คราวนี้ยิ่งกินเค็ม มันก็ยิ่งเก็บน้ำเข้ามาเพื่อเจือจาง เพื่อเจือจาง คราวนี้ ถ้าเรา ฉี่ออกไม่หมด หรือร่างกายยังไม่ผ่านโปรเซสทั้งหมด ก็จะ พอง สังเกตง่ายๆ ลอง ถ้าใคร ใกล้ๆเป็นโรคไตหรือพักผ่อนไม่พอนะครับ ลองเอานิ้วกดเนื้อดู แล้วถ้ากดแล้วเนื้อไม่เด้งขึ้นมาบุ๋มเป็นรอยนิ้วนั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอก คราวนี้ ส่งผลต่อโรคอ้วนยังไง เค็ม มัน อยากกินอะไรครับ ของหวาน มาแน่นอน <coughs> เอา combination ที่เราอะ คุ้นชินในชีวิตเลย เฟรนช์ฟรายกินคู่กับอะไรครับ ซอสมะเขือเทศ เฟรนช์ฟรายมันๆเค็มๆ เจอกับซอสมะเขือเทศเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วส่วนใหญ่ ถ้าสังเกตตัวเองเวลาไปกินที่แมคโดนัลด์อย่างเงี้ย ซอสอะใส่ถ้วยไม่พอนะ ต้องใส่ถาดมาเลย แล้วก็จุ่มไปชุ่มๆ เค็มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ทีเด็ดเลย นะครับ แล้ว combination ที่สองที่ lover เลยของเด็กๆ ตอนเด็กๆ ผมได้กินอันนี้ผมถือว่ามันเป็นสุดยอดขนมเลย กินเลคู่กับโค้ก เอาโค้กจุ่มเล เอาเลจุ่มโค้ก กินโค้กพร้อมเล กินอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ combination ที่สามสุดท้าย ที่ยกตัวอย่างแบบเห็นชัดๆเลย ไส้กรอกอาหารแปรรูป ในเซเว่น ซองซอง นะครับ ซองซองสีแดงแดง นะครับ กินกับซอส กินกับมายองเนส นั่นแหละครับ แล้วยิ่งเค็มมันต้องยิ่งเอาหวานไปตัด ยิ่งเค็มต้องยิ่งเอาหวานไปตัด บางคน dark กว่านั้นอีก กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ต่อของหวานอีก หนักกว่าเดิมเลยนะครับ นี่แหละครับทำไมเขาถึงให้หลีกเลี่ยง หรือตัดมันออกไป ตัวที่สาม คือไตทำงานหนัก ไตมีหน้าที่เป็นเหมือน ตะแกรงกรองก่อนออกเป็นฉี่ เพราะ อะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าอ่ะถ้าคิดสภาพ เอาภาพที่เราเจอง่ายที่สุดเลยนะ ฉี่แล้วแสบอะครับ อันนั้นคือมันกรองกรองไม่หมดจริงๆ คือมันจะต้องกรองของเสียก่อนที่จะ เอาไปจำหน่าย แล้วถ้ามันกรองไม่หมดอะครับ มันก็ฝังอยู่ในตัว แล้วก็ไตวาย เขาถึงบอกว่าคนเป็นไต ให้ลดของเค็ม เพราะว่าเหมือน ไตครับ มันเท่าเม็ดอะไร เม็ดถั่วแดงปะ หรือประมาณเท่าไหร่ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วเราอะ คือเราไม่ได้กินเยอะหรอก แต่อย่าลืมนะครับ เรามีไตชุดเดียว ใช้ตลอดชีวิต ถ้าไม่เซฟมันก็พังไว แล้วก็ตัวสุดท้าย ก็คือ อ่า ความดันโลหิตสูง ทำไมเขาถึงบอกว่าคน ที่เป็นความดันต้องลดหวานลดเค็มลง คืออย่างนี้ครับ ให้นึกถึง เครื่องยนต์ดีไหม อ่า แล้วหยอดลูบริแคนต์น้ำมันหล่อลื่น เทียบกันหลอดเลือดเราเราเลือดเป็นน้ำมัน นะครับ เสร็จปั๊บ ถ้าเราถ่ายน้ำมันเครื่องมาใหม่ๆน้ำมันเครื่องยังดีอยู่ยังไม่มีอะไรมาเกาะไม่มีคราบสิ่งสกปรกก็จะโฟลว์เครื่องก็จะวิ่งได้ดี เสร็จปั๊บถ้าเราอัดโซเดียมเข้าไปเยอะๆจากน้ำมันใสๆเลือดใสๆกลายเป็นเลือดที่สกปรก พอสกปรก หลอดเลือดหัวใจมีหน้าที่บีบเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย แต่คราวนี้ ให้นึกถึงสภาพอะไรดีที่มันจะเห็นภาพชัด เครื่องกรองน้ำแล้วกัน ถ้าตัวกรอง ถ้าท่อมันมีตะกรันเกาะ หรือน้ำมันไม่สะอาดเวลาที่มันจะกรองแล้วฉีดนึกภาพออกไหมครับ มันจะฉีดได้เบากว่าน้ำที่สะอาดเพราะว่ามันมีสิ่งสกปรกอยู่ในนั้น นั่นครับคือเหตุผล ว่าทำไม ถึงควรเอาโซเดียมออกไปถึงควรเอาผงชูรสออกไป นะครับ เนี่ยอย่างเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปที่ผมเอามาให้ดู ส้มตำ เราตัดหวานตัดหมดทุกอย่างเลย มันมีแต่ผักกับเนื้อเนื้อก็แทบไม่มีมีแต่ผัก ทำไมมันน่ากลัวเดี๋ยวดูนะครับดูเขาใส่ผงชูรส
นี่อะค่ะคุณผู้ชมคะเธอก็เทไปไหลไปแบบ
ไอ้ไอ้ลำพังไอ้ลำพังกินชูรสไปกับส้มตำ
มันเยอะมากอะ
คราวนี้
เนี่ยบางทีช้อนสองช้อนนี่ก็หิวน้ำโอ๊ยทำไมหิว
นะครับ ตัว ของที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราอะ ที่แบบว่า เราคุ้นชินกันมากเลยเรามาดูกันว่ามีโซเดียมเท่าไหร่ มาม่าแล้วกันซองละหกบาทหนึ่งซอง หกสิบกรัมซองหกบาทที่มันกินแล้วไม่อิ่ม นะครับ มีโซเดียม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นี่กินมาม่าห่อเดียวไม่ได้ถึงมื้อด้วยนี่ก็จะหมด นี่ก็จะหมดโควต้าแล้วนะ สาหร่ายทอดแผ่นรสคลาสสิก สาหร่ายทอดกินแล้วไม่อ้วน นะครับแต่ว่าตัวที่ผสมลงกับมันด้วยทีเด็ดเลย เอ๊ะตัวไหนดี มันฝรั่งอบกรอบรสซาวครีมและหัวหอม ซองละน่าจะสิบบาท <coughs> โซเดียมเข้าไปสองยี่ ยังไม่รวมแป้งจากมันฝรั่งอีก ยังไม่รวมน้ำตาลในนั้นอีก เทสโต้เล ทาโร่ไม่อ้วนครับทาโร่ไม่อ้วน ทาโร่ไม่อ้วนแต่ทาโร่ เกือบสี่ร้อยมิลลิกรัม เท่ากับว่าหนึ่งใน เท่าไหร่อ่ะสองพันสาม สี่ร้อย หนึ่งในหกเลยนะ เกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งวันกินแล้วก็ไม่อิ่มด้วย แล้วก็ได้โซเดียมเข้าไปด้วยเอออ้าวเละเทะ โจ๊กครับโจ๊กโจ๊กกระป๋อง โจ๊กกระป๋องสิบแปดบาท โจ๊กซอง ที่มันกินแล้วไม่อิ่มเลย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ โอ้โห สู้กับมาม่าได้เลยครับ เพราะว่าโจ๊กตัวนี้ต้องผงชูรสเยอะๆ ไม่งั้นมันไม่นัว โอ้โห คราวนี้นะครับ เวลากินก็ต้องสังเกตแล้วล่ะ ว่าเรากินอะไรได้หรือไม่ได้บ้าง เดี๋ยวหลังจากนี้ ผมจะหาเมนูอย่างที่เคยบอก เอาที่มันง่ายๆ ทำได้ง่ายๆ ไม่เปลี่ยนจากวิถีชีวิตมากอย่างเงี้ย จะได้แบบสนุกกับการทำ สนุกกับการกิน แล้วก็ไม่เครียดไม่เบื่อ ไม่ต้องพยายามมาก แต่ว่าได้ผลเหมือนกัน แค่ผมจะพยายามทำให้มันเป็นชีวิตประจำวันมากที่สุด เพื่อที่ว่าผมจะได้ทำมันได้ทุกวัน ผมพิสูจน์มาแล้วในเวลาเนี่ยอายุจะครบสามสิบเนี่ย คือลดน้ำหนักอะครับ มันไม่ได้วิเศษอะไรเลย วิธีการอย่างเดียวที่ผมรู้เลยว่าผมต้องทำก็คือวินัยเท่านั้นเอง ผมต้องทำมันให้ได้ทุกวัน มันถึงจะเห็นผล ถ้าตั้งใจแค่วันแรกหรือแค่วีคแรกก็ ก็ได้แค่นั้นนะครับ เพราะคิดหลักการง่ายๆ กินเข้าไปกี่ปีอะ แล้วจะเอาออกภายในเวลาสั้นๆ สามเดือน บางคนเอาเดือนเดียว มันไม่มีทางลัดครับ ผมเคยลองทางลัดมาเยอะแล้ว มันไม่มีทางลัดจริงๆ สู้ๆนะครับทุกคน ใจแข็ง แล้วสู้ไปด้วยกัน ถ้าใครได้ดูคลิปนี้อยู่ก็ผมเป็นกำลังใจให้ทั้งตัวเองแล้วก็ทุกคน ขอบคุณครับ